ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกลับมาอีกแล้วเนาะกับในเกม SAOIF นั่นเองเนาะวันนี้ก็อยู่กับการอัปเดต patch นะครับประจำวันที่เก้าเนาะสิงหาคมนะครับส่วนของวันนี้เนี่ยจะมีอะไรเข้ามากันบ้างนะครับก็ส่วนของสำหรับ patch ในวันนี้เนี่ยก็คือจะมีส่วนของ rank ตกปลามาด้วยนะครับแล้วก็มี dungeon รีมาด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูส่วนของการอัปเดตดีกว่านะครับในส่วนของเรื่องแรกเนาะก็ส่วนแรกเลยเนาะก็คือจะเป็นส่วนของ rank ตกปลานะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ rank ตกปลานั่นเองเนาะก็เกี่ยวกับการตกปลานั่นแหละนะครับนะท่านผู้ชมก็ใครที่ได้ปลาที่ตัวใหญ่ที่สุดนะครับก็จะได้รับของรางวัลไปเลย แล้วก็มีของแลกนะครับให้เราแลกด้วยนะครับ ซึ่งของแลกก็จะมีตามนี้เลย ก็คือจะมีส่วนของเพชร หนึ่งพัน นะครับมีส่วนของเหรียญต้านะครับแล้วก็ของใช้ในเกมต่างๆ อีกมากมายเนาะรวมไปถึงอันนี้ครับ อ่ะรวมไปถึงอันนี้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นของแลกนะครับที่สามารถเอาไว้ค้าพวกชงชุดได้เนาะนะครับอะไรประมาณนี้นะก็รอบนี้เนี่ยมีปลาใหม่มาด้วยนะครับนะอันนี้คือส่วนของรางวัลนะครับถ้าสมมุติใครได้ที่หนึ่งนะครับก็จะได้รับอของตามนี้เลยนะครับ นะ ที่สองถึงที่ยี่สิบนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะแล้วก็ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะแล้วก็หนึ่งร้อยหนึ่งถึงสามร้อยนะครับได้ประมาณนี้เนาะแล้วก็สามร้อยนะครับถึงห้าร้อยก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนของเหยื่ออะไรประมาณนี้ด้วยนะครับอันนี้คือส่วนของของรางวัลเนาะนะครับของแรงตกปลานะครับในรอบนี้ถามว่าคุ้มไหม อ่าก็คุ้มอยู่นะครับนะอ่าฮะก็ส่วนของแรงตกปลาเนาะก็จะอยู่ถึงวันที่หกเดือนหน้าเลยนะครับตอนเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเนาะห้าสิบเก้านาทีนะครับอันนี้คือส่งของแรงตกปลานั่นเองเนาะก็ส่วนต่อไปนะก็คือจะเป็นส่วนของ dungeon ลีนะครับต่อสู้ไปกับพี่คานนั่นเองก็ส่วนของ dungeon นี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับ dungeon ฟาร์มนั่นเองเนาะใครที่ฟาร์มไปแล้วนะครับในส่วนของที่ dungeon มันมาแรกๆเนี่ยทางเกมเขาบอกไว้ว่าไอ้ส่วนของของรางวัลเนาะที่เราไต่ๆมาเนี่ยเขาจะไม่รีให้เนาะนะครับนะท่านผู้ชมนะอ่ะก็ส่วนของ dungeon ต่อสู้ไปกับพี่คายเนี่ยก็คือจะเป็น dungeon ฟาร์มเนาะอย่างที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็มีการแจกเพชรด้วยนะครับ หนึ่งพัน เพชรนั่นเองเนาะนะครับก็ dungeon ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะโอเคเนาะก็ส่งของแล้วก็มีส่วนของ skill ด้วยนะครับ skill ที่จะได้แลกเนี่ยก็คือจะเป็น skill ยูกินะครับก็คือจะเป็น skill slot buff นั่นเองเนาะนะครับแล้วก็ส่วนของบอสนะครับที่เราจะเจอนะครับก็คือจะเป็นส่วนของบอสตัวนี้ก็เป็นบอสที่ เอ่อเป็นบอสโครงกระดูกนั่นแหละนะครับถือดาบด้วยโคตรเท่เลย <laughs> แล้วก็ส่วนของวันหมดเวลานะครับของ dungeon นี้เนี่ยก็คือจะหมดวันที่หกเนาะเดือนหน้านั่นเองนะครับตอนเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้านาทีนะก็อย่าลืมไปฟาร์มกันด้วยนะครับก็ส่วนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของตู้กาชาแล้วนะครับก็ตู้กาชาในรอบนี้เนี่ยนะครับที่มาในส่วนของ patch นี้นะก็คือจะเป็นส่วนของตู้รีนะครับก็คือจะเป็นส่วนของตู้นี้นะครับซึ่งตู้นี้เนี่ยก็คือจะเป็นตู้การันตีเนาะนะครับ skill สี่ดาวนั่นเองเนาะแบบ double นั่นเองนะซึ่งส่วนของตู้นี้เนี่ยก็จะใช้เพชรเนาะนะครับทั้งหมด ห้าพัน เม็ดครับเพิ่ม rate เนาะในการออก skill สี่ดาวอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่าตู้นี้เนี่ยคุ้มไหม คุ้มไหมก็ ถ้าตามตรงนะไม่คุ้มนะครับแต่ถ้าใครอยากเสี่ยงก็เชิญนะครับนะส่วนของตู้นี้เนาะก็ส่วนของตู้นี้เนี่ยก็คือจะหมดวันที่ ใครที่สนใจก็สามารถมาเปิดได้นะส่วนของสกิลหน้าตู้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับมีสกิลอาสนะอาริสเนาะนะครับที่เป็นสกิลนี้นะครับที่เป็นสกิลสิบฮิตอะนะครับเอ้ยสามรอ อ๋อเขาปรับมาสามฮิตแล้ว อืมแล้วก็สกิลชินอนนะครับ อ่านะครับประมาณนี้เนาะนะครับอันนี้คือส่วนของสกิลหน้าตู้นะแล้วก็ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของตู้ใหม่แล้วนะครับซึ่งตู้ใหม่เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นตู้ธีมแนวซัมเมอร์นั่นเองนะครับซึ่งนำทีมโดยพี่โตนะครับชินอนนะครับอาสนะแล้วก็ลิซาเบธนั่นเองนะครับซึ่งตู้นี้เนี่ยก็จะการันตีอยู่ที่ห้า step นั่นเองเนาะก็ส่วนของวันหมดเวลานะครับของตู้นี้เนี่ยก็คือจะหมดวันที่หกนะครับเดือนหน้านั่นเองเนาะนะครับตอนเวลา สิบเอ็ดโมงนะห้าสิบเก้านาทีนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูส่วนของสกิลตู้ใหม่กันดีกว่านะว่าสกิลของตู้ใหม่ครับสกิลทำอะไรได้บ้างเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากที่โตะก่อนเลยนะครับซึ่งสกิลของโตะเนี่ยก็คือจะเป็นสกิลดาบเดี่ยวเนาะนะครับเป็นธาตุน้ำนะครับเป็นสกิลธรรมดานะครับสกิลทำอะไรได้บ้างก็ทำ damage นะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนสี่ครั้งเนาะให้กับศัตรูหนึ่งตัวนะครับ buff เพิ่มพลังโจมตีของตัวเองนะครับเท่ากับค่าพลังป้องกันที่เรามีอยู่นะเท่ากับคูณหนึ่ง buff อีก buff หนึ่งก็คือเพิ่มค่าความเสียหายจุดอ่อนครับให้กับสกิลสายฟันนะครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือสกิลของโตนั่นเองเนาะก็จะเป็นสกิลธรรมดานะครับเป็นสกิลธรรมดาที่หนึ่งเลยเนาะมี buff พลังโจมตีนะครับเท่ากับค่าพลังป้องกันของเรานะครับคูณหนึ่งเลยนะซึ่งไอ้ส่วนของ buff พลังโจมตีเนี่ยก็จะอยู่ถาวรอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีเนาะของสกิลนี้นะครับแล้วก็มีการเพิ่มของความเสียหายจุดอ่อนของสายการปั่นด้วยนะครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอันนี้ก็อยู่ถาวรเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นสกิลที่ดีเลยเนาะนะครับสำหรับสกิลนี้ใครที่สนใจก็สามารถมาเปิดได้นะอันนี้คือสกิลของโตนะครับแล้วก็ส่วนของสกิลต่อไปก็คือจะเป็นส่วนของสกิลชินอนซึ่งส่วนของสกิลชินอนเนี่ยก็จะเป็นอ่า slot buff เป็น slot buff ธรรมดานะสกิลทำอะไรได้บ้างนะครับก็โตขึ้นห้าตลบนะครับเพิ่มพลังโจมตีแปดร้อยหน่วยเนาะเมื่อโจมตีด้วยสกิลสายการแทงนะครับแล้วก็ร้อนแรงนะครับก็คือเมื่อเราโจมตีศัตรูนะครับที่ติดสถานะเผาไหม้เนี่ยเราจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีกสิบแปดหน่วยฮิวใจก็คือเมื่อ เอช พี เราเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่าจะฟื้นฟู เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดที่เรามีอยู่เนาะเท่ากับสองร้อยหน่วยนะครับทุกๆสามวินาทีนะครับอันนี้คือส่วนของสกิลของชินอนนะครับ นี่คือส่วนของสกิลของชินอนนะครับ แล้วก็ส่วนของสกิลต่อไปนะครับก็คือจะเป็นสกิลของอาสนะนะครับ ซึ่งสกิลอาสนะเนี่ยก็คือจะเป็น rapier นะครับ เป็นธาตุมืดเนาะเป็นมอสกิลนะครับ สกิลทำอะไรได้บ้างก็ทำ damage เนาะ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจำนวนสองครั้งให้กับศัตรูหนึ่งตัวนะครับ โบนัสเมื่อใช้สกิลธาตุดินนะครับศัตรูจะโดนสกิลเนี้ยนะครับแรงขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็โบนัสอีกโบนัสนึงก็คือศัตรูที่แพ้สายการฟันนะครับจะโดนสกิลเนี้ยแรงขึ้นอีก หนึ่ง พันห้าร้อย หน่วยนั่นเองเนาะอันนี้คือส่วนของสกิลของอาซึนะนั่นเองครับแล้วก็ส่วนของสกิลต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของสกิลของลิซาเบธนะครับซึ่งสกิลลิซาเบธเนี่ยก็จะเป็นมีดสั้นเนาะนะครับเป็นธาตุน้ำนั่นเองเนาะเป็น Connect Continue นะครับสกิลทำอะไรได้บ้างนะครับก็ทำ damage หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับจำนวนสองครั้งให้กับศัตรูหนึ่งตัว buff นะครับเมื่อสกิลนี้โจมตีโดนศัตรูตัวเองจะได้รับ buff ลดค่าความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับแล้วก็ Connect Continue ก็คือเมื่อใช้สกิลธาตุน้ำนะครับจะเพิ่มความเสียหายในสกิล Connect Continue เท่ากับ หนึ่งพัน สามพัน ห้าพัน ตามจำนวนสกิล Connect Continue ที่เราใส่ในสกิลนี้นะครับอันนี้คือส่วนของสกิลของลิซาเบธนะครับอันนี้คือส่วนของตู้ใหม่นั่นเองเนาะอันนี้คือส่วนของการอัปเดต patch เนาะที่มาทั้งหมดนะครับในวันนี้นะก็อย่าลืมเนาะกดไลค์เนาะเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับกดติดตามเนาะเพื่อติดตามเนาะการอัปเดตข่าวสารนะครับของเกม SAOIF ไปได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม